สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจ และก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้ให้เจ๊ดำด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ ขอบพระคุณที่หอยหลอดทุกคนนะ ล่าสุดทะลุ 301,000 Subscriber เรียบร้อยใน YouTube นะก็ฝากหลายๆช่องทางที่เห็นตรงหน้าจอตรงนี้และ Instagram อย่างเป็นทางการของช่องเจ๊ดำด้วยที่เจ๊ดำ _official นั่นเองนะอีหอยหลอดขอบพระคุณนะคะไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจมั่งกับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มกันที่ซุปเปอร์ลีกของยุรนันท์ช้างเฮ้แซมเบียนั่นเองนะจ๊ะเมื่อคืนนะเนปซ่าสตาร์ก็เปิดบ้านแพ้เซสโกยูไนเต็ดไป 0-1 แอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะจ๊ะรอบคัดเลือกนะเมื่อคืนนี้นะมาราวีก็แพ้บุรุนดีไป 2-3 อีนี่มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะกาลกาตาพรีเมียร์ดิวิชั่นเอนะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวนะจ๊ะนะจ๊ะ1คู่เมื่อคืนโมฮุนบากันชุดU23เปิดบ้านแพ้กาลิหัดไป 1-2นะจ๊ะยักหน้ายักเอวเอาไปดูลีกา3ของประเทศที่โนหูโนหูอย่างจอแจเฮ้จอร์เจียนะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของเวอร์เกติลี่นะก็เปิดบ้านเสมอกับกาบาดานี่ไป 1-1 ปิดท้ายที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่3โซนเอเชียนะจ๊ะเมื่อวานนะออสเตรเลียแพ้บาเรน 0-1 นะญี่ปุ่นก็ถล่มจีนไป 7-0 สกอร์อื่นเยอะแยะก็ต้องยิงสกอร์นี้นะญี่ปุ่นนะเกาหลีนะจ๊ะก็เสมอปาเลสไตน์ไป 0-0 นะจ๊ะอิหร่านชนะคีร์กิสถาน 1-0 แล้วก็อิรักชนะโอมาน 1-0 เอานั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจมากกว่าเมื่อคืนนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันที่ข่าวคราวทางการฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะหลังจากดำเซาซีฟังตั้งแต่ควันหลงแดงเดือดไล่มาเรื่อยๆเนี่ยนะสำหรับสัญญาใหม่ของบังโมยักหน้ายักเอวโมซาร่าตัวรุกทีมชาติอียิปต์ของพวกพี่เพรียพี่มือมาหามตอนไหนช่วงไงโอ้ยแชมป์ลูกการผู้รู้แชมป์ลูกรู้แชมป์ลูกล่าสุดได้ตัวยิงสามตัวเก่งเลยอะไรจะได้มันปีบ้านเจอยิงมันเจ็ดแบบตัวจะได้ออกไปเลย ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเลยนะสื่อท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลอย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคเขารายงานล่าสุดเลยนะพวกแกนะเขาบอกว่าตอนนี้โมซาร่าเนี่ยพูดคุยกับรามิอับบาสเอเย่นส่วนตัวเรียบร้อยและยืนยันเงื่อนไขเดียวนั่นคือจะขออยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปและก็อยากให้ลิเวอร์พูลเสนอสัญญาให้มันพอจะเข้าใจกันได้โอเคในวัย32ย่าง33ปีก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้น 3-4 ปีแต่อย่างน้อยสัก2ปีไหมค่าเหนื่อยเท่าเดิมที่ 350,000 ปอนด์รวม add-on ไปทะลุ 400,000 ปอนด์อะไรแบบนี้นั่นคือเงื่อนไขที่โมซาร่าต้องการเพราะตอนนี้เขาเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายของโมซาร่ากับลิเวอร์พูลแล้วนั่นเองนะเมื่อวันก่อนจะนำเซาซีให้ฟังว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลโดยบอร์ดบริหารอย่างพวกไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ริชาร์ดฮิลส์เนี่ยนะก็ยืนยันว่าเตรียมจะเปิดโต๊ะเจรจาสัญญาใหม่กับโมซาร่าและรามีอับบาสนั่นเองซึ่งบังโมเองก็ยืนยันกับเอเย่นส่วนตัวว่ายังไงก็แล้วแต่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เกิดการขยายสัญญาขึ้นไม่มีเงื่อนไขอื่นไม่ต้องการไปซาอุดิโปรลีกไม่ต้องการไปเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกาไม่ต้องการกลับไปเล่นที่อียิปต์อยากจะอยู่ที่หงแดงลิเวอร์พูลต่อไปนั่นเองนะซึ่งก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วสัญญาฉบับใหม่ของโมซาร่าที่ลิเวอร์พูลจะยื่นให้จะตรงใจจะพอใจจะตกลงปลงใจกันได้หรือเปล่าทั้งสองฝั่งนั่นเองนะล่าสุดก็มีอีกหนึ่งข่าวออกมาเขาบอกว่าโมซาร่าเองก็เปิดเงื่อนไขไว้ว่าถ้า ลิเวอร์พูลให้จำนวนสัญญาไม่มากพอที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นจำนวนปีหรือจำนวนเงินก็อาจจะไปเล่นในซาอุดิโปรลีกกับอัลนาเซอร์ทีมที่มีคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็มีซาโดมาเน่อดีตเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลเล่นอยู่นั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วโมซาลาห์ยืนยันกับเอเย่นว่าเงื่อนไขเดียวคืออยู่กับลิเวอร์พูลแต่ถ้าลิเวอร์พูลไม่เอาก็มีซาอุดิโปรลีกรออยู่นั่นเองนะรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะเลือกแบบไหนแต่ถ้าตามที่เงื่อนไขที่โมซาลาห์ต้องการนั่นคืออยู่ที่แอนฟิลด์ต่อไปนั่นเองนะจ๊ะมาต่อที่กองกลางฟอร์มแรงของพี่ลิเวอร์พูลอย่างไรอันนิวป็อกบากราเฟนแบชกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะกองกลางวัย 22 ขวบทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะล่าสุดโอ้โหเปิดเผยว่าตอนนี้กำลังมั่นใจเป็นตัวของตัวเองมากเลย และก็ยอมรับว่าอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเนี่ยนะโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยนะถือว่าเป็นโค้ชที่ดีมาก แล้วก็ให้โอกาสเขาสร้างความมั่นใจให้เขาซึ่งลงสนามไป 3 นัดในยุคของอาร์เนอร์สล็อตช่วยทีมเก็บชัยชนะได้ทั้ง 3 เกมในพรีเมียร์ลีกยิงได้ 7 ประตูไม่เสียประตูเลยนี่คือผลงานรวมของลิเวอร์พูลและผลงานส่วนตัวของกราเฟนแบร์กเองก็ลงตัวจริงทั้ง 3 เกมเลยนั่นเองนะโดยล่าสุดนิวป็อกบาให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าแน่นอนนะฮะกาบอกแล้วการู้สึกดีมากตอนนี้นะฮะแต่กายืนยันว่ากาคือนักเตะคนเดิมนั่นแหละจากปีก่อนๆแต่ว่าตอนนี้กาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็สบายใจดีมากๆเลยนะต้องยอมรับว่าพี่อาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเนี่ยนะก็เป็นเฮดโค้ชที่เก่งมากเป็นคนที่ดีมากแล้วก็เป็นคนบ้านเดียวกับกาด้วยและเขาเนี่ยนะมีแผนงานมีแท็กติกมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนนั่นมันสร้างความมั่นใจให้กับกาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวก็ต้องยอมรับนะการเข้ามาของอาร์เนอร์สล็อตปลุกชีวิตใหม่ให้กับไรอันนิวป็อกบากราเฟนแบชอย่างเต็มที่เลยโอ้โดยเฉพาะเกมแดงเดือดเล่นดีมากนะเป็นเบอร์ 6 ที่พร้อมจะพาฟุตบอลไปข้างหน้าไปข้างหน้าแนวดิ่งแนวดิ่งลุยแหลกลุยแหลกมีการยืดหยุ่นได้ครองบอลได้สลับกันเล่นรุกกับรับกับอเล็กซิสแม็กคาลิสเตอร์ได้ถือว่ายอดเยี่ยมมากเหมือนได้นักเตะใหม่แบบไม่ต้องซื้อเลยนะและในวัยแค่ 22 ปีถ้ายืนระยะได้ใช้งานได้อีกเป็น 10 ปีเลยสำหรับนิวป็อกบารายนี้นะจ๊ะก็ขออย่าให้เหมือน original ป็อกบาก็แล้วกันเป็นนิวป็อกบาไปดีแล้วนะเอาไปดูเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยก็แล้วกันนะพวกแกนะเรื่องของค่าเหนื่อยเว้ยเห็นแล้วก็เหนื่อยใจแทนเลยนะโอ้โหจ่ายแต่ละคน 200,000 300,000 เกือบ 400,000 ก็มีล่าสุดเดอะซันโดยพี่โป่ง เดอะซันแท็บลอยชื่อดังสื่อจอมลือจอมเต้าข่าวของอังกฤษแต่เรื่องพวกนี้เชื่อมั่นได้พวกข่าวแบบแซะๆเสียมๆเนี่ยเขาเก่งมากเขาบอกว่าค่าเหนื่อยของแมนยูไนเต็ดที่ถูกเปิดเผยออกมาเนี่ยนะ top 5 ของทีมเนี่ยนะดูไปดูมาเนี่ยนะมีแค่คนเดียวซึ่งไม่ใช่พ่อใครนะที่คุ้มค่าเหนื่อยที่เหลือนี่ใช้ไม่ได้เลยนะซึ่งถ้าไปไล่เรียงใน top 5 นะพวกแกนะอันดับ 5 ไอ้หมุนอันโตนี่รับเท่าไหร่รู้ไหม 200,000 ปอนด์แล้วดูมันเล่นดิยังไม่ถึง200 บาทเลยนะอันดับ 4 เมสันเดอะล่องหนเมาส์อันนี้ก็เจ็บออดอแดดรับอยู่สัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์พวกแกคิดดูนะอันดับ 3 มาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ด 350,000 ปอนด์เห็นไหมเห็นฟอร์มการเล่นไหมอันดับ 2 กับอันดับ 1 รับอยู่ที่เท่ากันนะนั่นคือ 375,000 ปอนด์ก็คือพี่บ่าวก็เซมิโรดอันนี้ก็สเปซสปาตมะลิตุมปุยอยู่พอสมควรกับอีกหนึ่งคนคือบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนนานโฟคิงกัปตันทีมจอมดีเดือดของเราซึ่งถ้าดูจาก 5 คนนี้เจ๊ดำก็พูดได้เลยมีแค่คนเดียวที่คุ้มค่าเหนื่อยคุ้มค่าตัวแล้วก็ทำเพื่อทีมอย่างเต็มที่นั่นคือบรูโน่คนเดียวนั่นเองนะไล่เรียงมานะเอานักเตะใหม่ก็แล้วกันมาไตส์ยักษ์ดัชเดลิกเนี่ยรับอยู่ที่ 195,000 ปอนด์นะจ๊ะไล่ลงมาเนี่ยนะทางด้านของเลนี่โยโร กองหลังวัย 18 ปีที่กระดูกเท้าแตกพักยาว 2-3 เดือนเนี่ยนะที่เพิ่งย้ายมาเนี่ยค่าเหนื่อย 115,000 ปอนด์โจชัวเซิร์กเซ่กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะ 105,000 ปอนด์นะจ๊ะไล่มาอีกหนึ่งคนที่รับน้อยมากแต่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ซีซั่นก่อนแม้ว่าฤดูกาลนี้จะฟอร์มหลุดไปบ้างอย่างคอปปี้เดี๋ยวของใหม่เมนูก็รับอยู่ที่ 20,000 ปอนด์นั่นเองส่วนมาเนอูกาเต้กับนุสแซมัสราวีตอนนี้ยังไม่เปิดเผยเปิดค่าเหนื่อยออกมานะจ๊ะเดอะซันเขาไปหามาให้ดูดิ top five มีบูโน่ใช้งานได้อยู่คนเดียวแล้วจ่ายไปได้ยังไงหลัก 200,000 ให้ไอ้หมุนเนี่ยบ้าหรือเปล่าอ้าวพูดถึงพี่บ่าวพี่บ่าวก็มานะจ๊ะสำหรับพี่บ่าวกาเซมิโร่หรือกาเซมิโร่ในวัย 32 ปีเกมแดงเดือดเนี่ยโอ้โหหัวซุกหัวซุนจ่ายบอลพลาดทีมเสียประตูโดนเปลี่ยนออกช่วงพักครึ่งจบเกมนี่อุกกาบาตโอ้โหลงทัวร์ลงจนเมียเนี่ยต้องออกมาโพสต์ภาพห้องที่เต็มไปด้วยถ้วยรางวัลของกาเซมิโร่เพื่อเตือนสติแฟนบอลว่าเฮ้ยอย่าดูถูกสามีของเธอให้มากนักเนี่ยนะล่าสุดก็ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะตอนนี้ที่ยังเปิดถึงวันที่ 13 กันยายนของตุรกีซูเปอร์ลีกนะรายงานผ่านเดลี่เมลฟังหูไว้2หูแล้วพวกแกนะเขาบอกว่าตอนนี้กาเซมิโร่เองรับทราบแล้วว่ามีกาลาตาสรายให้ความสนใจในตัวของกาเซมิโร่อยู่แต่เจ้าตัวยืนยันว่ายังไงก็จะไม่ย้ายออกจากโอลด์แทร็ฟฟอร์ดและจะอยู่เพื่อแย่งตำแหน่งกองกลางกับมานูเอล อูกาเต้คอบบี้เมนูคริสเตียนเอริกเซนต่อไปนั่นเองนะโดยล่าสุดเนี่ยนะเจ้าตัวไม่มีชื่อติดทีมชาติบราซิลในชุดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะเจอเอกวาดอร์แล้วก็ปารากวัยด้วยแล้วก็โอกาสที่จะลงสนามหลังจากนี้ที่มานูเอล อูกาเต้เคลียร์เรื่องเอกสารเรื่อง work permit เรียบร้อยก็อาจจะน้อยลงแต่เจ้าตัวรับค่าเหนื่อยอยู่ที่แมนยูไนเต็ด 375,000 ปอนด์กาลาตาสรายบอกเลยบอกว่าจ่ายไม่ไหวนะขอจ่ายครึ่งเดียวได้ไหมล่ะถ้าจะซื้อตัวมาอะไรแบบนี้ซึ่งดูแล้วยูไนเต็ดก็คงต้องเอากาเซมิโร่อยู่ในทีมต่อไปคงไม่ปล่อยออกไปง่ายๆส่วนกาลาตาสรายซื้อไหวอาจจะที่หลัก20 ล้านปอนด์30 ล้านปอนด์ค่าเหนื่อยจะจ่ายไหวที่ 150,000 อะไรเงี้ยซึ่งก็ยังมีช่วงช่องว่างระหว่าง 375,000 ปอนด์มาที่ 150,000 200,000 กว่านะเพราะนั้นเนี่ยดูแล้วน่าจะอยู่กับเราต่อไปสำหรับพี่บ่าวไม่เป็นไรพลาดแล้วพลาดไปเงยหน้าเชิดหน้าขึ้นแล้วหลังฟีฟ่าเดย์มาลุยกันใหม่นะพี่บ่าวนะก็เพลาๆหน่อยสตอผัดกุ้งอ่ะรู้ว่ามันร่อยอย่างหู้อ่ะแต่ว่าเสื้อตอนนี้ไซส์ XL แล้วนี่หลังจากนี้กินอีกนี่ 2XL นี่บอกเลยนี่พี่บ่าวอ่ะมาที่เราของมาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ดกันบ้างนะจ๊ะตัวรุกวัย26 ขวบย่าง 27 ซึ่งหลุดจากทีมชาติอังกฤษเรียบร้อยเนี่ยนะและทำให้อลันเชียร์แขกเฮ้อลันเชียเรอร์นะจ๊ะดาวยิงตำนานสิงโตคำรามเนี่ยออกมาบอกเลยว่าแรชชี่ไอ้น้องถึงเวลาแล้วที่เองต้องย้ายทีมนะเว้ยเพื่อจะมีอนาคตในทีมชาติอังกฤษต่อไปนะซึ่งตอนนี้เจ้าตัวไม่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษมาตั้งแต่ชุดยูโรที่ผ่านมาจนถึงตรงนี้เนี่ยนะก็ไม่ติดด้วยในช่วงยูฟ่าเนชั่นส์ลีกตรงนี้นะโดยเชียร์แขกเฮ้เชียร์เลอร์บอกแบบนี้ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยนะเชียร์บอกเลยนะว่าเชียร์ไม่รู้หรอกว่าน้องแรชชี่มันมีสภาพจิตใจยังไงแนวทางฝึกซ้อมเป็นยังไงนะแต่สิ่งเดียวที่ทำน้องแรชชี่มันกลับมาเนี่ยนะก็คือต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องและต้องฝึกซ้อมให้ถูกต้องจากมุมมองของเชียร์ในฐานะคนนอกเนี่ยนะแรชชี่เองย้ายจากแมนยูไนเต็ดเถอะวะและไปเริ่มต้นอาชีพใหม่ที่อื่นเพราะตอนนี้เองไม่พัฒนาเลยเองหยุดนิ่งมานานแล้วไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยนะเองเล่นไม่ดีและฟอร์มไม่ดีรวมไปถึงหยุดพัฒนามาสักระยะหนึ่งแล้วย้ายทีมซะนะเองรู้อยู่แล้วว่าการกลับมายิง30ประตูได้เนี่ยนะต่อฤดูกาลเนี่ยมันเป็นที่ต้องการของเองแค่ไหนซึ่งไม่ใช่กับยูไนเต็ดโอ้โห พูดแบบนี้เดี๋ยวก็โดนเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยมันเหน็บเอาอีกหรอกนะเชียเรอร์นะหลังจากก่อนหน้านี้มีประเด็นข้อพิพาทกันว่าให้ความคิดเห็นโง่ๆนักวิเคราะห์โง่ๆอะไรแบบนี้ก็ต้องรอดูว่าช็อตนี้เนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับการยุส่งมาคัสแรดฟอร์ดให้ย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดสำหรับอลันเชียเรอร์นะจ๊ะอ้าวยังอยู่ที่เชียเรอร์เหมือนเดิมนะเจ้าตัวก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าอนาคตของเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะมีเวลา save เก้าอี้ตัวเองเนี่ยไม่เกิน 2 เกมข้างหน้านั่นเองนะหลังจากตอนนี้อยู่อันดับ 14 ของตารางพรีเมียร์ลีก 3 นัดแพ้ไป 2 ชนะแค่ 1 เกมแล้วก็เกมที่แพ้แดงเดือดกับลิเวอร์พูล 0-3 นี่สู้กันไม่ได้เลยฤดูกาลนี้ใช้เงินช้อปปิ้งไปแล้วเกิน 200 ล้านปอนด์นะเชียเรอร์บอกแบบนี้บอกว่าเชียร์บอกเลยนะผลการแข่งขันของยูไนเต็ดเนี่ยมันต้องดีขึ้นแบบกระทันหันเลยล่ะอยู่กับสโมสรถึงคริสต์มาสได้ก็เก่งแล้วพี่ฮาร์กกูบอกเลยเพราะนั้นเนี่ย2เกมหน้าเนี่ยเผลอๆจะตัดสินอนาคตเองด้วยแล้วกันนะเกมที่แพ้ไบรตันเกมที่แพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหไม่เห็นพัฒนาการอ่อนนุชลาดกระบังอะไรทั้งสิ้นเลยนะ 1-2 เกมข้างหน้ามันยากมากๆสำหรับแกนะเพราะนั้นเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากๆที่จะโดนไล่ออกนะหลายๆคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์และเสียงมันเบาๆอยู่ใช่ไหมมันจะดังขึ้นกว่านี้ถ้าไม่ชนะใน 2 นัดข้างหน้า ซึ่งถ้าไปดูตารางการแข่งขันของยูไนเต็ดเนี่ยนะจะไปเยือนเซาแธมป์ตันที่เซนต์แมรี่นะจ๊ะโดยเซาแธมป์ตันออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของพวกเขาหลังจากเลื่อนชั้นกลับมาเนี่ย3นัดแพ้รวดเลยนะหลังเจอเซาแธมป์ตันจะไปเจอบาร์นสลีย์ในคาราบาวครับรอบ 3 นะแล้วก็จะเจอคริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีกนัดต่อไป 3 เกมนี้ถ้าไม่ชนะทั้งหมดเอาเรื่องเหมือนกันนะเทนฮากนะอ้าวพอพูดไปพูดมาจะได้ไปเจอข่าวนี้ก็รีบแปลมาเลยบอกว่าเทนฮากเตรียมกลับเนเธอร์แลนด์ไปคุมอูเทรคทีมเก่าพวกเขาเฮ้ยเปล่าไปคุมเฉพาะกิจเกมเกียรติยศ testimonial match ของมาร์คฟานเดอร์มาเรลนั่นเองนะจ๊ะกองหลังวัย 37 ปีของอูเทรคเนี่ยซึ่งเคยเป็นสังกัดของเทนฮากแต่สมัยเขาเป็นผู้เล่นแล้วก็คุมทีมด้วยติดต่อมาที่เทนฮากบอกพี่ช่วยมาคุมทีม อูเทรคหน่อยเป็นเกมเกียรติยศของผมอะไรแบบนี้นะเทนฮากก็เลยตอบรับแล้วจะกลับไปคุมอูเทรคในช่วงฟีฟ่าเดย์ตรงนี้นั่นเองนะแม่แปลไปก็นึกว่ากลับไปคุมอูเทรคเปล่าเกมการกุศลถ้าอย่างนั้นนะก็จะกลับไปเนี่ยจะไปเจอลูกชายของเขาด้วยอย่างไนเจลเทนฮากลูกสาว 2 คนอย่างเคลลี่แล้วก็อินดี้เทนฮากด้วยนั่นเองระหว่างที่ฟีฟ่าเดย์ตรงนี้นะเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยนะอูเทรคคาดจะมีแฟนบอลเข้าชมเต็มความจุ 24,000 ที่นั่งที่สตาดิโอนเกาเกนวาดนั่นเองนะจ๊ะโดยอดีตโค้ชของพวกเขาอย่างเอริกเทนฮากน่าจะรับการตอบรับอย่างยอดเยี่ยมเลยเพราะเคยเป็นฮีโร่ของอูเทรคด้วยสำหรับเอริกเทนฮากแม่ว่าจะกลับไปคุมถาวรโอ้โหคุมเกมเกียรติยศ เสียดายจัง อ้าวไปกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กันหน่อยเรือรบสีฟ้าของอีเป๊ปเดอะโรคจิตกวาเดียล่านะจ๊ะล่าสุดตกเป็นข่าวว่าโรดรีกองกลางทีมชาติสเปนวัย 28 ปีเนี่ยนะเตรียมตัวจะอำลาซิตี้ในช่วงจบฤดูกาลนี้เพื่อกลับไปเล่นกับเรอัลมาดริดในซีซั่นหน้านั่นเองนะ โดยสื่อสเปนอย่างอาร์สเขารายงานว่ามาดริดเนี่ยนะคือสโมสรเดียวในดวงใจของโรดรีเลยที่เตรียมจะร่วมทีมด้วยถ้าจะต้องย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมนั่นเองนะ โดยก่อนหน้านี้โรดรีย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดในปี 2019 ตอนนั้นค่าตัว 62.6 ล้านปอนด์นะจ๊ะในขณะเดียวกันเนี่ยมาดริดเองก็เสียโทนี่โครสจากการแขวนสตั๊ดไป ก็ต้องใช้พวกเฟเดวาเวเดออเรงชูอาเมนี่เอโดโรกามาวิงกาพวกนี้เล่นเป็นมิดฟิลด์นั่นเองนะก็ต้องรอดูเพราะสัญญาของโรดรีจะหมดกับซิตี้ในปี 2027 นั่นเองแต่ถ้าโรดรีต้องการย้ายกลับก็อาจจะเป็นช่องให้มาดริดเสนอค่าตัวให้ซิตี้พิจารณาก็ได้ในช่วงจบฤดูกาลนี้นะโดยซีซั่นนี้โรดรียังไม่ลงสนามเลยเพราะว่ามีการบาดเจ็บรบกวนอยู่แต่ซิตี้ก็ไปได้ดีมากชนะรวดแม่งทั้ง3เกมนั่นแหละทีนี้พอมันมีข่าวว่าโรดรีจะกลับไปที่มาดริดเนี่ยแมนซิตี้เองก็ต้องหาตัวตายตัวแทนไว้และสื่อสเปนอย่างฟิชาเชสเนี่ยนะเขาก็รายงานว่า list แรกๆที่จะมาแทนที่โรดรีก็คือโจชัวคิมมิชอดีตกองกลางลูกรักของเป๊ปสมัยที่คุมบาเยิร์นมิวนิกนะตอนนั้นเป๊ปก็เป็นคนเอาคิมมิชเนี่ยจากแบ็คขวามายืนเป็นมิดฟิลด์แล้วก็กลายเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีที่สุดอีกหนึ่งคนด้วยนั่นเองนะโดยตอนนี้เนี่ยนะคิมมิชเนี่ยยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่กับบาเยิร์นด้วยและจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์เมื่อจบฤดูกาลนี้และเจ้าตัวเองเนี่ยก็รักใคร่ชอบพอแล้วก็นับถือให้ความเคารพเป๊ป กวาร์ดิโอลาอย่างมากเลยและในวัย 29 ปีเนี่ยเจ้าตัวมองว่าเอ้ยการย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆถ้าได้มาเล่นอยู่กับทีมที่เคยมีโค้ชที่เคยดูแลเขามาก่อนอย่างเป๊ปเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนั่นเองเพราะสมัยที่เป๊ปคุมบาเยิร์นเนี่ยนะก็เป็นคิมมิชลงเล่นให้กับเป๊ปไป 38 นัดตลอดที่ลงทุกรายการภายใต้การทำงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลานั่นเองนะอ้าวต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วถ้าโรดรีย้ายไปมาดริดคิมมิชจะข้ามห้วยมาที่เอติฮัดสเตเดียมหรือเปล่านะจ๊ะไปต่อที่เรื่องของฐานอากาศขารักเชลซีกันหน่อยล่าสุดพรีเมียร์ลีกนะก็ตรวจสอบเรื่องของการซื้อขายโรงแรม 2 แห่งของเชลซีเรียบร้อยแล้วก็อนุมัติให้เชลซีเนี่ยนะเอางบประมาณตรงนี้มาปรับบัญชีของตัวเองให้เป็นไปตามกฎการเงินด้วยโดยจะได้มูลค่าทั้งหมด 76.5 ล้านปอนด์นั่นเองโดยก่อนหน้านี้สิงห์บลูเนี่ยนะก็แสดงบัญชีการเงินรอบล่าสุดว่ามีการขายโรงแรมข้างๆสแตมฟอร์ดบริดจ์ทำให้สโมสรเนี่ยลดจำนวนการขาดทุนนะจาก 166 ล้านปอนด์เหลือที่ประมาณ 89 ล้านปอนด์นั่นเองนะซึ่งโรงแรมทั้ง2อันเนี่ยนะก็เปลี่ยนชื่อจากเจ้าของสโมสรเชลซีเนี่ยนะกลายเป็นบลูโค22 ซึ่งก็อยู่ภายใต้การควบคุมของอีทอตโบลี่กับกลุ่มทุนเคลเล็กอยู่ดีนั่นเองนะกลายเป็นว่าก็กระเป๋าขวามากระเป๋าซ้ายอะไรแบบนี้เล่นแร่แปรธาตุกันไปสุดท้ายแล้ว ESPN เขารายงานว่าพรีเมียร์ลีกก็อนุมัติให้การซื้อขายตรงนี้เนี่ยนะเป็นไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ถือว่าฝ่าฝืนกฎการใช้เงินเกินกำหนดนั่นเอง3ฤดูกาลเนี่ยเขาบอกว่าต้องไม่ขาดทุนเกิน 105 ล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะอ้าวตามนี้นะซึ่งดูแล้วอาจจะมีการเล่นแร่แปรธาตุแบบนี้อีกหลายสโมสรเลยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาต่อที่อีกหนึ่งเรื่องของเชลซีนะจ๊ะล่าสุดทำเรื่องประหลาดใจอีกแล้วเมื่อลงทะเบียนลงเล่นในฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะไม่มีชื่อของโคเดอะหนาวเนพพาเมอร์เว้ยเฮ้ยซึ่งอีก2คนคือโรเมโอนีเวียเฮ้โรเมโอลาเวียแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่า3ผู้เล่นชุดใหญ่ไม่มีชื่อในการลุยศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มซะอย่างนั้นนะโดยเชลซีก็มองว่าดูแล้วเนี่ยนะอาจจะใช้ตัวผู้เล่นที่มันมีอยู่มันก็เยอะอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวถ้ามันเผื่อหรือเผื่อขาดผ่านเข้ารอบ league phase ไปผ่านไปสู่รอบน็อกเอาท์เนี่ยนะค่อยลงทะเบียนโคเดอะหนาวเนพพาเมอร์กับเพื่อนๆในช่วงมกราคมก็ยังได้นั่นเองนะซึ่งเชลซีเนี่ยจะเป็นหนึ่งใน32ทีมที่จะลงสนามฟาดแข้งในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกโฉมใหม่ในปีหน้านั่นเองก็จะเตะกันในช่วงจบฤดูกาลก็คือ 15 มิถุนายนถึง 13 กรกฎาคม 2025 นั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็ต้องรอดูนะว่าสุดท้ายแล้วการไม่ลงทะเบียนโคเดอะหนาวเนี่ยพาเมอร์จะส่งผลแค่ไหนในการลงเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาลนี้ของเชลซีแปลกเหมือนกันนะอ่ะไปดูกันที่หนึ่งทีมที่อกหักเหลือเกินนะถูกเลือกให้เป็นผู้ผิดหวังอย่างสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ที่เพิ่งปิดตลาดไปเนี่ยนะโดยสาริกาซาอุดีต้องการตัวมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษนะจ๊ะของคริสตัลพาเลซแล้วก็ยื่นข้อเสนอตั้งแต่40 ล้านปอนด์45 ล้านปอนด์55 ล้านปอนด์65 ล้านปอนด์โดยดีลสุดท้ายไปหยุดอยู่ที่ 70 ล้านปอนด์แต่สตีฟแพริชเจ้าของสโมสรคริสตัลพาเลซก็ตัดสินใจไม่ขายให้ซะอย่างนั้นทั้งที่ก่อนหน้านี้บอกว่าถ้ายื่นถึง 70 ล้านปอนด์จะปล่อยให้เกฮีมาอยู่กับนิวคาสเซิลนั่นเองนะเล่นเอาผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลอย่างพอลมิเชลเนี่ยออกมาพูดแบบกระแทกไปที่พาเลซเลยนะเขาบอกแบบนี้ว่า คนชอบพูดนะว่าผู้เล่นแต่ละคนมีราคาที่เหมาะสมและสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ต้องขีดเส้นเอาไว้เราจะไม่จ่ายเงินเกินความจำเป็นใช่ไหมก็อาจจะใช่เพราะนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยนะจะต้องสร้างมาตรฐานให้กับตลาดว่าเราจะจ่ายในราคาที่ยุติธรรมเท่านั้นนะไม่ใช่มาจ่าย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 แบบนั้นเนี่ยนะเราก็จะรับการลงโทษเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของ financial fair play เพราะนั้นเนี่ยการที่เราอยากได้นักเตะคนไหนมาแล้วมันไม่มาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเราแค่จับตาดูเอ๊ะนักเตะคนนี้จะมีมูลค่าลดลงไหมในตลาดครั้งต่อไปนะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดไม่ได้ใครมานิวคาสเซิลก็ยังมีความทะเยอทะยานอยู่ดีนะและเราก็พยายามจะทำให้มันเต็มที่เหมือนเดิมนั่นแหละเอาเป็นว่าจะมาโขกมาสับมาเรียกราคาโก่งราคาเราอะไม่ได้หรอก นี่คือพอมิเชลก็พูดฟาดไปที่คริสตัลพาเลซว่าตกลงกันแล้วเป็นดิบเป็นดี 70 ล้านปอนด์จะปล่อยมาปรากฏไม่ปล่อยซะอย่างนั้นนะสำหรับดีลของมาร์คเกฮีนะทีนี้ไปดูที่สตีฟแพริชกันหน่อยนะประธานสโมสรคริสตัลพาเลซก็ออกมาภูมิใจมาโอ้ดีใจอยากจะปล่อยนักเตะออกจากทีมก็จริงนะแต่ต้องปล่อยไป big team เท่านั้นเลยก่อนหน้านี้ปล่อยไมเคิลโอลิเซ่50 ล้านปอนด์ไปให้บาเยิร์นมิวนิกและเตรียมจะปล่อยเกฮีให้กับนิวคาสเซิลแต่สุดท้ายดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะโดยแพริชให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็ไม่รู้ยิ้มมุมปากแล้วตอนสัมภาษณ์เขาบอกว่าเราภูมิใจนะกับการปล่อยตัวไมเคิลโอลิเซ่ไปบาเยิร์นเนี่ยเราต้องการปล่อยผู้เล่นเราให้ไปอยู่ในทีมระดับท็อปทีมที่มีความทะเยอทะยานยิ่งใหญ่และได้ลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรแบบนี้เหมือนนิวคาสเซิลนั่นแหละแต่เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยนะมันก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะนักเตะของเราย้ายไปค่าตัวเหมาะสมหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้เราเนี่ยนะตั้งรูปแบบเอาไว้ว่าเราจะขายคนนี้เพื่อจะซื้อคนนี้จะปล่อยคนนั้นเพื่อจะดึงคนนี้แต่สุดท้ายเนี่ยเราพลาดในการปล่อยตัวโยเคมอันเดอร์เซนออกไปแล้วก็เก็บมาร์เกฮีไว้ทั้งที่ตอนแรกเราจะเก็บอันเดอร์เซนแล้วปล่อยเกฮีแต่สุดท้ายเราจะปล่อย2เซนเตอร์ตัวจริงในตลาดเดียวกันได้ไงไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยเราก็คิดแล้วว่าเราไม่ขายเกฮีดีกว่าเอาซะอย่างนั้นแล้วไปตกลงกับนิวคาสเซิลไว้ว่า70 ล้านปอนด์จะปล่อยสุดท้ายไม่ปล่อยนะจ๊ะอย่างที่บอกไปนะไม่มีสัจจะในหมู่ประธานสโมสรอ่ะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กแต่เหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ในสายตาเจ๊ดำเหมือนกันนะไม่รู้ว่าแกคิดไงลองฟังกันแล้วกันนะล่าสุดวินิซิอุสจูเนียร์ศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดก็เรียกร้องให้ฟีฟ่าเนี่ยนะจัดการถอดชื่อสเปนออกจากการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก 2030 ถ้ายังไม่ดำเนินการเรื่องการเหยียดผิวอย่างจริงจังเฮ้ยเดี๋ยวนะมึงเล่นอยู่ในสเปนนะวินนี่นะแล้วมึงมาเรียกร้องให้ฟีฟ่าถอดชื่อสเปนออกจากการลุ้นเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเนี่ยนะโดยดาวยิงแซมบ้ารายนี้เนี่ยมีปัญหาโดนเหยียดผิวต่อเนื่องตลอด 18 เดือนหลังที่ผ่านมาเนี่ยถึง 16 ครั้งและเจ้าตัวเคยถึงขั้นร้องไห้ด้วยความอัดอั้นตันใจให้สัมภาษณ์ว่าโดนเหยียดนั่นนี่นั่นสเปนไม่ช่วยลาลิก้าไม่ทำสโมสรนั้นสโมสรนี้ไม่เคยดูแลเรื่องการเหยียดผิวอย่างจริงจังเนี่ยนะและตอนนี้ในการที่จะบิดเพื่อจะเป็นเจ้าภาพศึกฟุตบอลโลก 2030 เนี่ยมีทางด้านของโมร็อกโกโปรตุเกสอาร์เจนตินาอุรุกวัยและปารากวัยนั่นเองนะและสเปนก็จะเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยนั่นเองกลายว่าวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยบอกเลยว่าถ้าสถานการณ์การเหยียดผิวในสเปนมันยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไม่ดีขึ้นเนี่ยนะก่อนปี 2030 เนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยฟุตบอลโลกก็จะถอดถอนไปเล่นที่อื่นไปเตะกันที่อื่นเพราะนั้นเนี่ยวินนี่นะหวังว่าสเปนจะเข้าใจว่าไอ้การด่าทอใครเหยียดผิวใครเนี่ยนะมันเป็นเรื่องจริงจังนะมันเป็นเรื่องของสีผิวเป็นเรื่องของเหยียดเชื้อชาติเรายังมีพื้นที่อีกเยอะเลยในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก่อนฟุตบอลโลกครั้งนั้นจะมาถึงเพราะนั้นสเปนต้องพัฒนาเรื่องนี้ถ้าไม่พัฒนาเราก็แค่ขอฟีฟ่าให้เปลี่ยนสนามได้ไหมเพราะถ้านักเตะไม่สบายใจไม่ปลอดภัยในการเล่นในประเทศใดประเทศหนึ่งเขาทนทุกข์กับการเหยียดผิวมันเป็นเรื่องยากฟังดีๆนะวินิซิอุสเข้าใจว่าเรื่องเหยียดผิวเป็นเรื่องใหญ่แต่คุณหากินอยู่ที่สเปนคุณเล่นอยู่กับเรอัลมาดริดแล้วคุณออกมาพูดอย่างนี้เนี่ยมันดูไม่น่ารักเท่าไหร่นะและไอ้พวกสเปนเองลาลีกาเองคาเบเตบาหรือประธานสโมสรหรือผู้มีอำนาจในมาดริดในสเปนก็พยายามจะทำอยู่เป็นว่าอย่างที่บอกไปการควบคุมการเหยียดผิวเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ภายในแบบดีดนิ้วแบบนี้เนาะวินนี่พูดแบบนี้เนี่ยแหมเหมือนเป็นชนักติดหลังตัวเองเหมือนกันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะและยังไม่ทันจะขาดคำเจ๊ดำไปแปลมาอีกข่าวหนึ่งโคเซ่หลุยส์มาร์ติเนสอัลเมดานายกเทศมนตรีกรุงมาดริดเนี่ยนะได้ยินและบทสัมภาษณ์ของวินิซิอุสจูเนียร์นักเตะของเรอัลมาดริดออกมาบอกเลยว่าเฮ้ยวินนี่นายต้องขอโทษนะเว้ยนายพูดแบบนี้บอกว่าสเปนไม่ควรเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเพราะเป็นประเทศที่เหยียดผิวพูดอย่างเงี้ยไม่ถูกนะโดยมาร์ติเนสอัลเมดาเนี่ยนะถือว่าเป็นนายกเทศมนตรีกรุงมาดริดออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าวินนี่ไอ้น้องเองต้องกล่าวขอโทษนะเว้ยพี่หวังว่าเองจะเข้าใจและเองจะแก้ไขคำพูดของตัวเองโดยทันทีนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสังคมทุกประเทศทุกทั่วโลกเนี่ยมันมีหลายช่วงเวลาหลายสังคมหลายพื้นที่มันมีทั้งการเหยียดและการไม่เหยียดเองไม่รู้เหรอไอ้น้องว่าพี่กับทีมงานเนี่ยนะนักการเมืองทุกคนผู้มีเกี่ยวข้องกับกฎหมายเนี่ยเขาพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อหยุดปัญหาการเหยียดผิวผู้คนส่วนใหญ่ในสเปนผู้เล่นสตาฟโค้ชรวมไปถึงพี่เองก็อยู่ข้างเองมาโดยตลอดนะแต่เราไม่สามารถดีดนิ้วเพื่อทำแบบนั้นได้ทันทีเองมาเหมารวมได้ไงว่าประเทศเราเนี่ยเหยียดผิวโดยเฉพาะในกรุงมาดริดเนี่ยคือสังคมแห่งการเหยียดเองพูดอย่างนี้ได้ไงน้องเองต้องบอกสิว่าความจริงเนี่ยนะเราอยู่ในเมืองที่มันมีความหลากหลายและเราเนี่ยนะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ประเทศของเราใครจะมาเยือนจะผิวสีไหนจะชนชาติไหนเราต้อนรับหมดนั่นคือจุดเด่นของเมืองมาดริดของประเทศสเปนถามสิพวกเขามาจากไหนแล้วจะไปเที่ยวไหนต่อทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันเองต้องแก้ไขต้องขอโทษคำพูดของเองนะวินนี่เอาละเป็นเรื่องแล้วทีนี้เห็นไหมเรื่องเล็กๆแบบนี้วินิซิอุสจูเนียร์อาจจะต้องควบคุมการพูดการให้สัมภาษณ์ของตัวเองเพราะมันไม่ได้กระทบแค่เรื่องการเหยียดผิวแล้วยิ่งคุณบอกว่าคนอื่นเหยียดคุณแต่คุณบอกให้ฟุตบอลโลกออกจากประเทศที่คุณเตะอยู่เหมือนคุณเหยียดประเทศที่คุณทำมาหากินอยู่ด้วยมันแบบเห็นไหมมันสองแง่สองง่ามมัน ทั้งไปทั้งกลับบางทีมันไม่เท่ากันเพราะนั้นบางครั้งการพูดเนี่ยมันต้องคิดให้ดีก่อนก็ไม่รู้เรื่องนี้จะจบยังไงว่าเดี๋ยวจะดำเซาซีให้ฟังเรื่อยๆกันแล้วกันถ้ามีความคืบหน้านะจ๊ะอ้าวไปต่อที่ตำนานบัลลงดอร์กองหลังคนสุดท้ายของโลกลูกหนังในปี 2006 อย่างฟาบิโอ คันนาวาโรกัปตันทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์โลกปีนั้นเนี่ยนะก็ออกมาพูดบอกว่าตอนนี้นักเตะทุกคนเลยนะในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมีแค่คนเดียวซึ่งก็ไม่ใช่พ่อใครนะที่สามารถดีพอที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเรอัลมาดริดนั่นคือเลาตาโร มาร์ติเนสกัปตันทีมของอินเตอร์มิลานนั่นเองนะโดยกลายเป็นว่าเอลโตโรหรือเลาตาโรเนี่ยนะคือ1ใน5นักเตะที่ลงเล่นในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีและมีชื่อติด 30 คนสุดท้ายที่จะลุ้นบัลลงดอร์ปีนี้นั่นเองโดยคันนาบอกเลยว่าคันบอกเลยนะว่าเราไม่สามารถตั้งคำถามในฝีเท้าของเลาตาโรได้เขาได้ทั้งแชมป์ลีกแชมป์โคปาสร้างความแตกต่างได้อยู่เสมอหวังว่าในเซเรียอาเนี่ยนะและอินเตอร์มิลานจะไม่เสียตัวเขาออกจากทีมไปถ้าจะให้เลือกใครสักคนที่ดีพอเล่นในกับมาดริดหรือแมนซิตี้ก็ต้องเป็นเลาตาโรมาร์ติเนสคนเดียวนี่แหละไม่มีคนอื่นแล้วโอ้โหทั้งลีกเนี่ยนะผู้เล่น 300-400 คนเนี่ยนะมีแค่คนเดียวคือเลาตาโรที่ดีพอสำหรับซิตี้และมาดริดนะจ๊ะในสายตาของฟาบิโอ คันนาวาโรนะอ่ะไปกันที่อิลคอริเอเร่เดโลสปอร์ตนะจ๊ะสื่อดังของอิตาลีเขารายงานว่าตอนนี้ปีศาจแดงดำเอซีมิลานกำลังพยายามอย่างหนักเลยในการที่จะเจรจาขยายสัญญาของเตโอแอร์นองเดสนะจ๊ะกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสนะซึ่งในวัย 26 ปีเนี่ยเจ้าตัวย้ายจากมาดริดมาตอนนั้นปี 2019 ค่าตัว 22 ล้านยูโร ลงเล่นให้มิลานไปแล้ว 216 เกมเนี่ยยิงไป 29 ประตูกับอีก 39 แอสซิสต์ถือว่าฟอร์มโคตรดีเลยนะ จะขยายสัญญาที่จะหมดลงในปี 2026 ออกไป แต่ตอนนี้เจรจายังไม่ลงตัว เพราะเตโอเนี่ยต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มจากเดิมเนี่ย 4 ล้านยูโรคูณ 2จ้ะเป็น 8 ล้านยูโรนะทำให้มิลานบอกกูจ่ายไม่ไหว ตอนนี้คนที่รับแพงที่สุดในทีมคือราฟาเอลเลอาตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสรับอยู่แค่ 6 ล้านยูโรเท่านั้นเอง เพราะนั้นเนี่ยนะถ้าจะขยายสัญญาจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้ขอไปหยุดอยู่ที่ 6 ล้านยูโรเท่าเลอาได้หรือเปล่า ก็เลยทำให้ตอนนี้ทั้งมิลานและทั้งเตโอเนี่ยยังเจรจากันไม่ลงตัว แม้ว่าสัญญาจะอยู่ถึงปี 2026 ก็ตาม แต่จบซีซั่นนี้จะเหลือปีเดียวเพราะนั้นมิลานก็เลยไม่อยากเสียเตโอออกไปแบบฟรีๆนะจ๊ะเตรียมจะขยายสัญญาออกไปแต่ยังไม่จบนะอ้าวไปดูกันที่เจ้าปาลินปูเฮ้เจ้าปาลินญานะจ๊ะห้องเครื่องทีมชาติโปรตุเกสของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งย้ายจากฟูแล่มไปเนี่ยนะก็ยอมรับว่ามั่นใจแล้วก็มุ่งมั่นเหลือเกินที่จะคว้าแชมป์ทุกรายการในซีซั่นนี้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะเดี๋ยวเจ้าตัวเนี่ยนะให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าเปาว่านะเปาเจอความท้าทายครั้งใหญ่และนักเตะที่บาเยิร์นทีมนี้เป็นทีมที่มันนักเตะคุณภาพสูงมากและในบุนเดสลีกาก็เน้นความแข็งแกร่งเป็นหลักโอ้โหเปาบอกเลยว่านี่คือลีกที่เล่นยากมากไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเรามารอดูแล้วกันว่าซีซั่นนี้จะเป็นยังไงนะเพียงแต่ว่าเปาเนี่ยเข้มข้นมากนะมุ่งมั่นมากๆว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้ในทุกการแข่งขันกับบาเยิร์นนะหวังว่าแฟนๆจะจดจำเปาในฐานะนักเตะที่คว้าแชมป์ได้และจารึกชื่อของเปาไว้ในประวัติศาสตร์สโมสรนั่นคือเรื่องสำคัญมากๆเลยเพราะนั้นเนี่ยนะเราต้องเต็มที่ทีมงานทุกคนสตาฟทุกคนนักเตะทุกคนเต็มที่กับทุกรายการในซีซั่นนี้เปามั่นใจตามนี้นะจ๊ะสำหรับเจ้าปาลินยากองกลางคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกนะปิดทางที่อดีตคนเคยรักของแมนยูไนเต็ดเหรออย่างเบเบ้นั่นเองจะอดีตตัวรุกของแมนยูไนเต็ดในวัย 34 ปีล่าสุดแยกทางกับราโยบาเยกาโนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพราะว่าอยู่กับทีมมา 5 ปี แต่มีปัญหาเรื่องการเงินนะราโยก็เลยต้องยกเลิกสัญญาเพื่อลดภาระค่าเหนื่อยของสโมสรเนี่ยนะเจ้าตัวก็ไปเซ็นร่วมทัพลีกรองหรือว่าเซกุนดาดิวิชั่นของสเปนเรียบร้อยอย่างราซิ่งเดเฟโรนะจ๊ะฤดูกาลแล้วจบอันดับ 10 นะและเป็นสโมสรที่ 9 แล้วของเบเบ้นับจากย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดและเป็นสโมสรที่ 12 ในอาชีพค้าแข้งของเขาแล้วโอ้พเนจรเหมือนกันนะคนนี้นะย้อนกลับไปปี 2010 ตอนนั้นปีศาจแดงโดยเซอร์เลฟฟูซันและคาร์ลอสเคอร์รอชเซ็นเบเบ้ด้วยค่าตัว 7 ล้านปอนด์จากวิตอเรกีมาไรส์ตอนนั้นเพราะเห็นแค่คลิปที่ส่งมา และบอกว่าเป็นนักเตะที่ไปลุยฟุตบอลโลกมาแล้วเปล่าฟุตบอลโลกของคนไร้บ้านซะอย่างนั้นนะโดยเบเบ้เลิกเล่นให้กับทีมชาติเคปเวิร์ดนะจ๊ะและเล่นให้ยูไนเต็ดไปแค่ 7 นัดยิงไปแค่ 2 ประตูปัจจุบันย้ายแล้วจากราโยบาเยกาโนไปอยู่กับราซิ่งเดเฟโรเรียบร้อยอ้าวโชคดีในเส้นทางค้าแข้งทีมที่ 12 ในอาชีพของเขาสำหรับเบเบ้ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้หวังพวกแกจะมีความสุขกับคลิปนี้อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ของเจ๊ดำให้ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำทีมงานง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ก็แล้วกันเนาะอีกไขรอดเนาะเอาวันสุดท้ายของการลุยชีวิตแล้วจะทำงานจะเรียนจะมีเรื่องชีวิตเรื่องสุขภาพเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักขอให้เป็นวันที่ดีเป็นเรื่องราวที่ดีของพวกแกทุกคนกันแล้วกันนะจ๊ะเจออะไรยากๆเจออุปสรรคอะไรยิ้มสู้เข้าไว้เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเจ๊ดำเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรนะเย็นนี้6 โมงเย็นรอติดตามเจ๊ดำทอล์กคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนะจ๊ะกับ EP ที่อย่าพลาดเด็ดขาดนะกับเฮียวิทย์สิทธิเวคินนั่นเองนะจ๊ะเรื่องราวของฟุตบอลเต็มๆเลยฝากดูฝากชมฝากแชร์กันด้วย6 โมงเย็นในเจ๊ดำทอล์กนะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้เจออีกทีสัปดาห์หน้าเลยนะจ๊ะ ไปเว้ย